ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึงกับเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักพักเลยเล่นล่าสุดก็วันจันทร์ที่ผ่านมาผมนะได้นั่งไลฟ์เก็บอะไรหลายๆอย่างเพื่อแล้วก็ได้เพชรมาทั้งหมดนี้ แล้วก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผมนะกาชา Dragon Ball Super Dragonball Hero ซึ่งเราก็จะเปิดกันในวันนี้นะครับผมนะซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ๆมาเต็มกันมาเต็มเลยหลายๆคนก็น่าจะได้ไปเปิดกันแล้วแหละครับผมแต่ผมยังไม่ได้เปิดเลยเนาะซึ่งก็มีตัวละครมาใหม่อย่างทรังครับผมนะทรังตัวใหม่ปังเซโนตัวใหม่อย่างดาร์คคิงมาชิคาบุระแล้วใครเออแล้วก็ตัวเก่าๆได้รับการ awaken อย่างโกคูตัวนี้ที่ผมมีแล้วก็สามารถ awaken ได้กับเบจิต้านะครับอ่าซึ่งใครได้นั่งดูไลฟ์เมื่อวานก็จะได้รู้ว่าผมได้อัพเป็นเบจิต้านี้ไปแล้ว แล้วก็ทรังตัวนี้ผมก็มีเหมือนกันครับเวจิทรังส์นะฮะผมก็มีเหมือนกัน ที่เหลือก็แล้วก็มีอีกกาชาหนึ่งครับผมนะที่จะได้รับอ่าพวกตัวละคร อี ซี เอ ครับผมนะนี่ตัวละครเก่าๆได้รับการ อี ซี เอ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งผมไม่มีสักตัวเลยผมนะเจ็ดตัว ซึ่งก็ยังไม่มีสักตัวเลย ก็ยังไม่ได้เปิดนะผมนะเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันอีกทีแล้วกันในวันนี้นะครับผมนะอ่าซึ่งข่าวก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะเกี่ยวกับ Super Dragon Hero นะฮะขอนั่งอ่านแคมเปญก่อนแล้วกันก็น่าจะมีพวกนี้เนาะกลับมามีโอกาสได้อืม Great Chance น่าจะต้องซื้อในนี่ป่ะเนี่ยต้องซื้อ Dragon Stone on sale Great Chance to get S B H D B H Crossover Special Dragon Stone นะผม ซื้อร้อย Dragon Stone สามารถได้นะครับผมนะก็ต้องซื้อร้อยแพ็คหนึ่งร้อยผมนะซึ่งผมยังยังไม่เปย์หรอกขนาดนั้นไม่ไหวจริงๆครับอ่าแล้วก็เป็นตัวละครเก่าๆมาให้ทำผมนะเออตัวละครเก่าๆกลับมาให้ทำส่วนไซยะสามก็น่าจะเก็บพวกโกเทนครูสละมั้งโกเทนครูสตอนโตครับผมนะเออซึ่งผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะเออดูแต่ละกาชาสิดูแต่ละกาชาสิแม่มันสวยขนาดไหนยกเว้นกาชานี้นะไม่ต้องไปพูดถึงไอ้นี่ก็ด้วยอันนี้เราข้ามไปแล้วครับส่วนที่เหลือก็ไม่มีแล้วเนาะอืมกาชาที่เหลือก็จะเป็นพวกกาชาที่เอาไปเล่นด่าน อี ซี เอ เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นอ่านความสามารถมันเล็กน้อยผมนะเพราะผมยังไม่ได้อ่านความสามารถมันเลยแม้จะใช้ใช้งานไปแล้วในตอนไลฟ์เมื่อวานตอนไลฟ์ตอนวันจันทร์อืมเดี๋ยวที่ทรังไม่ทรังก็อดครับความสามารถ Dragonball Hero Category คีบวกสี่ เอช พี Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับเป็นผู้นำที่ดีมากๆเลยนะสำหรับตัวเอ่อ God ก็ผมนะเอ้ยไม่ใช่ตัว God สำหรับนำ Dragonball Hero ครับผมนะบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะถือว่าแรงมากๆครับคีบวกสี่ด้วยแต่ว่ามันนำได้แค่เดียวครับซึ่งก็นั่นแหละครับเลยจะเป็นข้อเสียหน่อยก็ความสามารถคือ Attack กับ Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน Dragonball Hero ที่อยู่ในทีมครับผมนะแล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีกหนึ่งร้อยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตี Critical เมื่อใช้ท่าไม่ตายเปลี่ยนลูกแก้วสีหนึ่งสีเป็นสีรุ้งครับผมนะเออแล้วก็ เมื่ออ่าเปลี่ยนลูกแก้วนะอ๋อมันจะมีสองเอฟเฟกต์เนาะ จะเปลี่ยนลูกแก้วนะอ๋อจะเปลี่ยนลูกแก้วแค่ตอนมี Dragonball Hero อยู่ใน turn เดียวกันโจมตีใน turn เดียวกันนะเนาะถึงจะใช้ได้ยืนมันตัวเดียวใช้ไม่ได้ครับผมนะโอเคส่วนความสามารถ Raise Attack กับ Defense หนึ่ง turn stack ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวความสามารถ passive มันอ่านไปแล้วเนาะมีอะไรอีกไหม น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วเนาะอืมแต่ผมว่าค่อนข้างเท่ใช้ได้เลยนะเออตัวละครเนี้ย แล้วดูท่าไม้ตายผมนะท่าไม้ตายผมผมให้แบบโอ้โหสวยมากๆเรามาดูกันดีกว่าครับนี่นี่ Burning Breaker โอ้โหนี่ดูความเท่คล้ายเกียร์ไซยแมนสามอยู่นะท่ามันนะท่าทรังครับอืมอืมอืมแล้วก็เสกดาบออกมาฟ้าบจับ แล้วก็ซับโชว์เข้าไปอืมโคตรเท่ครับผมนะสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากๆต่อไปปังครับสาวๆเลยครับผมนะผู้นำแคท crossover หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมนะ แล้วก็ Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยสี่สิบ Dragonball Hero เป็นตัว sup ด้วยนะคีบวกสาม ตัวละคร Dragonball Hero ที่อยู่ในทีมเราคีบวกสาม Attack กับ Defense บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการตี Critical โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบอีกครับผมนะรวมถึงท่าไม้ตายด้วย บวกพลังโจบวกพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn เดียวกันหลังจากหลบไปแล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันครับ ดีมากๆเลยแล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนอ่า Dragonball Hero ที่อยู่โจมตีใน turn นั้นด้วยยกเว้นตัวเองก็ผมนะก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ รวมกันเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันทั้งหมดโอ้โหถือว่าดีมากพลังโจมตี สองร้อยสี่สิบ ไม่เดี๋ยวมันจะต้องบวกอีอีกด้วยครับบวก Attack กับ Defense อีก สี่สิบ ด้วย โอ้ถือว่าบวกเยอะมากครับแต่ละตัวนี้มันตีแรงเหลือเกินแล้วก็บวกพลังโจมตีแล้วก็ stun ศัตรูอาจจะไม่เหมาะกับการไปใช้ในสถานการณ์แบบ พวก ด่านยากๆที่มันตียังแรงแล้ว stack defense ไม่ได้เนี่ยดูทำให้ตายกันนี่ Maiden Strike อืมโอราโอราครับเออโอ้ย transition ตัดสวยจริง ต่อไปครับ เมจิคาบุระครับผมนะเขาสามารถ crossover อ๋อแต่อันนี้จะบวกแค่หนึ่งร้อยสามสิบเนาะเอาปังดีกว่าครับปังบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมเอ้ยไม่เดี๋ยวหนึ่งร้อยห้าสิบดีถูกแล้วเอออันนี้บวกแค่หนึ่งร้อยสามสิบเองครับซึ่งค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะจริงๆเอาเบจิโต้นำดีกว่านะถ้าใครจะทำทีม crossover ก็แนะนำเอาเบจิโต้สี่ดีกว่าถ้าใครมีเบจิโต้สี่นะแนะนำมาตัวนั้นดีกว่ามันบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยอะกว่าครับอ่ะความสามารถ Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมบวกพลังโจมตีกับพลังการป้องกันอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนคีที่ได้รับครับผมนะโอ้โห แล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีคีสเปียร์สองลูกรับคีสีฟ้าสองลูกลูกแก้วสีฟ้าสองลูกครับผมนะแล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเก็บสีแดงหรือสีเหลืองแต่ว่าจะเพิ่มพลังป้องกันอีก แปดสิบ ถ้าเก็บสีเขียวกับสีม่วงซึ่งแนะนำว่าเก็บสีฟ้าไปดีกว่าเนาะเก็บแดงกับเก็บเหลืองก็จะเก็บจะก็จะบวกพลังโจมตีส่วนถ้าเก็บเขียวเก็บม่วง จะ จะบวกพลังป้องกันนะครับ แล้วก็จะคิวเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่ได้รับค่อนข้างใช้ได้เลยนะ เป็นลูกทีมที่ค่อนข้างดีเลย คล้ายๆคล้ายมันเหมือนจะคล้ายคล้ายครับคล้ายกับโบรลี่ตัว แอล อาร์ ชิไลอะเนาะที่จะมีความสามารถแตกต่างกันไปต่ออ่าตามจำนวนตามลูกแก้วที่สีที่เก็บไปเอออย่างเช่นอันนี้ถ้าเก็บสีฟ้าบวกพลังโจมตีพลังป้องกัน แปดสิบ ไปเลย เก็บสีแดงกับสีสีเหลือง ก็บวกพลังโจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์บวกพลังป้องกันอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเก็บสีเขียวกับสีม่วงนะฮะเออก็ค่อนข้างโอเคใช้ได้ใช้สนุกดีครับ ความสามารถเพิ่มพลังโจมตีเฉยๆครับ Stat Attack แล้วก็ Lower Attack Defense ลืมดู ลืมดูเลย อืมเออโอ้โห เท่จัดครับผมนะนะฮะต่อไปตัวลิเบรูอันนี้คล้ายๆไอ้นี่เลยเนี่ยบลูฮิลจากในนี่เลยจากใน Record เนี่ยล็อกเลยโคตรคล้าย ไม่รู้ว่าความรู้สึกมันให้ให้จริงๆ dragonball hero บวกร้อยยี่สิบเนาะผู้นำร้อยยี่สิบสำหรับ dragonball hero อ่า Attack Attack กับ Defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีนะผมนะอันนี้แค่โจมตีเฉยๆก็บวกพลังโจมตีพลังป้องกันเนาะแล้วก็บวกพลังโจมตีอีก ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออีกฝ่ายติด stat ลดไอโดนโดน seal ไม่ตายครับผมนะแล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วสีรุ้งนะฮะสีสีหนึ่งให้เป็นลูกแก้วสีรุ้งเออลูกเปลี่ยนลูกแก้วสีหนึ่งเป็นสีรุ้งนะฮะมีโอกาสหลบศัตรูแล้วก็เห็นโอกาสโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการเห็นท่าไม้ตายศัตรูครับผมนะว่าจะตีตรงไหนถ้ามี dragonball hero ตีอยู่ใน turn เดียวกันนะครับผมต้องมี dragonball hero อีกตัว ใช่ ซึ่งก็ตัวนี้ค่อนข้างเฉยๆมากครับ ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะเพราะความสามารถในการ seal อ๋อมัน seal ได้เลยเนาะซึ่งมันก็ seal ตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วก็อืมมันจะบวกร้อยแปดสิบอะเนาะแต่มันต้องตีเบิ้ลแหละ ตอนนี้ผมก็แนะนำให้ตีเบิ้ลเนาะตีเบิ้ลจะสามารถทำให้บวกพลังโจมตีได้เพิ่มขึ้นอีกครับ เพราะว่าตอนแรกตีมาเพื่อเอา seal ก่อน แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งเพื่อเบิ้ลทำให้มันแรงขึ้นครับตัวนี้ combo ก็น่าจะอย่างนี้แหละ ไหนดูท่าไม้ตายดิ แน่เป็นไง โคตรบลูฮิลอะคล้ายมาก <laughs> ด้วยการแบบแต่งตัวและทรงผมนะครับนะน่าจะคล้ายเพราะอย่างนั้น นี่ต่อไป Supreme Kai of Time Crossover อ๋ออันนี้จะเป็นผู้นำ Crossover ร้อยยี่สิบ เนาะมีโอกาสห้ากี่เปอร์เซ็นต์ว่าอันนี้ อันนี้จะน่าจะ ยี่สิบ เลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในการ stun ศัตรูทุกตัว แล้วก็ Attack กับ Defense บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ท่าไม้ตาย บวกพลังโจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอศัตรูที่ติด stat เอ่อลดพลังโจมตีครับผมนะ เออ แล้วก็บวกพลังโจมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอศัตรูที่ติดลด Defense แล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอตัวศัตรูที่ติด seal Attack ครับผมนะ โอ้โห ตีกัน สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่เอามากๆ แล้วก็จะบวกอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเจอศัตรู stun โดนลด Attack โดนลด Defense โดน seal โดน stun คือตัวนี้จะตีแรงมากๆเลยครับ โอ้โห ค่อนข้างใช้ได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเริ่มบวกพลังโจมตีได้สูงมากๆเลยด้วยครับผมนะ แล้วก็ลด Attack กับ Defense อีกฝ่ายด้วย ค่อนข้างโอเคเลยใช้งานได้นะครับตัวนี้ เฮ้ย สวยเลย แต่อันนี้ก็ยังเฉยๆอยู่ อันนี้ยังเฉยๆอยู่ อันนี้ถ้าไม่ตายไม่ค่อยสวยอะไรนะฮะ แต่คือความสามารถรวมๆแล้วแม่งเก่ง เก่งอยู่ใช้ได้ มีทั้งความสามารถในการแบบเออเกี่ยวกับการเล่น stat อีกฝ่าย แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันโคตรโคตรเยอะครับ ค่อนข้างจะเหมาะแล้วก็โกคูหลังจาก Awaken แล้วนะฮะ ก็จะเป็นเนี่ยนำโกคู Family ได้ครับผมนะ ใครไม่มีแบบผู้นำดีๆ ก็เอาตัวนี้ไปนำแทนได้นะครับ แล้วก็พวกอ่าบวกพลังโจมตีพลังป้องกัน ร้อยยี่สิบ แล้วก็จะบวกพลังโจมตี หนึ่งร้อย เมื่อเจอโกคู Family อยู่ในทีม แล้วโกคูแล้วก็คู Family เอออยู่ในทีมโกคู Family ได้คีบวกสอง attack defense บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถเอาเป็นตัว sup ที่ดีมากๆครับ แล้วก็บวกพลังโจมตีพลังป้องกันได้ stack ได้ครับ ก่อนหน้านั้นยังจะ stack ได้แค่ Attack เนาะ แต่นี้ stack Defense ได้แล้ว ต่อไปเบจิต้าก็คล้ายๆกันแต่เปลี่ยนจากโกคูเป็นเบจิต้าเฉยใช่ไหมอ้าวทำไมมันเดี๋ยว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 อ๋อเหมือนกันเนาะเหมือนกันเลยครับผมนะ แต่นี่จะเพิ่ม Defense เปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพิ่ม Attack เหมือนกัน แต่ว่าจะเปลี่ยนจากโกคู Family เป็นเบจิต้า Family เนาะอืม Attack กับ Defense บวกร้อยยี่สิบครับ จะบวกพลังโจมตีอีกหนึ่งร้อยเมื่อมีเบจิต้า Family อีกหนึ่งตัวในทีมเป็นเพื่อนในทีมนะฮะ แล้วก็ครอบครัวเบจิต้าคีบวกสอง Attack กับ Defense บวกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีมากๆครับ แล้วก็อ่า raise Attack Defense เหมือนเดิมกันครับผมนะ แต่ลด Attack อันนี้ลด Defense ป่ะใช่ไหมอ๋อ นี่ High Chance Stun อันนี้ Stun ส่วนอันนี้จะลด Attack อีกฝ่ายแทนนะครับ ไหนดูของโกคูดิผมยังไม่ได้ดูของโกคูเลย อืมนี่อุ๊บเออจะอุ้ยที่สวยสวยสวยในชั่นดีครับเบจิต้าผมได้เห็นไปเมื่อวันวันจันทร์แล้ว อืมความความต่อเนื่อง อืมความต่อเนื่องครับ อ่ะต่อไป นี่เวเวจิเวเจ็กซ์เหรอเซโนตัวนี้ครับ หลังจาก Awaken แล้วอ่าอันนี้อันนี้เป็นผู้นำตัวสีแดงคีบวกสาม เอช พี Attack Defense บวกแปดสิบนะฮะ แล้วก็พลังโจมตีพลังป้องกันบวกร้อยยี่สิบ บวกพลังโจมตีกับพลังป้องกันอีกร้อยเมื่อใช้ท่าไม้ตาย มีโอกาสตีคีสิบเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวนท่าไม้ตายที่ทำไปมากที่สุด ห้าสิบก็ผมนะก็ stack ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะโจมตีท่าไม้ตายอีกครั้งเมื่อเจอกับศัตรูที่ stack เจอพวกลด stat attack หรือว่า stat ลด defense นะฮะ stun หรือไม้ตาย seal ก็คือถ้าเจอตัวที่โดนลด stat อะไรพวกนี้ก็โดน critical หมดหมดหมดเลยครับผมนะ Launch Additional คือตีแน่ ๆ เลยอ่ะ คือตีแน่ ๆ อีกครั้งหนึ่งเลยครับผมนะ สามารถเพราะว่าเราจะได้ไปทำ combo คู่กับไอไอ passive บนมันได้ครับ ความสามารถมันคือ Raise Defense เก่ง ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะเวตัวเนี้ย <laughs> เวเจ็กเซโนเนี่ย ผมมีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ส่วนตัวนี้โกฮังโกแฮงเลยโกแฮงเลยโกแฮง ผู้นำสีม่วงใช้ใน วี ดี ยู ซี ได้ดีอยู่ โอเค ความสามารถ Attack Defense บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ บวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนท่าไม้ตายที่ทำไปก็จะเป็นบวกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ stack ไปเรื่อย stack ได้สี่ครั้ง โจมตีได้ครั้งเมื่อมีถ้ามีนี่เนาะถ้ามี dragonball hero ในทีมอีกนะครับ อ่า แล้วก็หรือเจอศัตรูที่ติด stat ลด Attack กับลด Defense โอ้ ถ้าทำทีม dragonball hero นี่คือไอตัวนี้อัพ cri ไปเลยครับผมนะ เพราะมันมีเบิ้ลของมันอยู่แล้ว มันยิง cri ได้รัวๆเลย โอ้ค่อนข้างจะโหดเลยนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีสองตัวแหละ ตัวเดียวไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ ตัวเดียวมันให้ห้า หลบมาห้ามาครับ ต่อไปครับ โกเทนตอนโตครับผมนะ โกเทนไซยะสามโกเทนครูสิโกเทนครูไซยะสามเนาะ เอ่อ Super เอ จี แอล Type Key บวกสาม เอช พี Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยนะฮะ แล้วก็ Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันต่อจำนวนท่าไม้ตายที่ทำไปเหมือนกันเป๊ะเลย โอ้ แต่นี่จะเป็นตรงกันข้ามกับไอตัวนี้แล้วเนาะ ไอตัวนี้เนี่ยจะโจมตีได้เมื่อมี จะจะโจมตีแบบเบิ้ลถ้าไม่ตายตอนเจอพวกแบบพวกลด stat ลด defense เนาะ ส่วนอันนี้ จะโจมตีถ้าไม่ตายเบิ้ลตอนเจอศัตรูที่ติดพวก stun หรือ seal ไม่ตายนะฮะ แต่ว่าไอเอฟเฟกที่มี dragonball hero อีกตัวอยู่ในทีมเนี่ย ก็ตีได้เหมือนกัน ถือว่าเก่งมากเลยนะ โอ้โห แต่ละตัวมัน buff มานี่โหดจัดอะ มันยังไม่ได้ให้ดูท่าไม่ตายของแต่ละตัวเลยนะที่เปิดมาเนี่ยไหนลองดูซิเบจิต้านี่ดูแล้ว มา เรามานั่งดูแต่ละตัวกันสำหรับเฟเจก่อน นี่นี่นี่ Burning Attack Burning Impact ว่ะอืมพอลูกฟิวชั่นกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูไม่สมประกอบไงไม่รู้อะ <laughs> ไอ้รูปนี้ดูไม่สมประกอบเพราะแม่งผมแหละสีผมของทรังเนาะ ต่อไปครับโกแฮงไป เฮ้ยจบอืมอ๋อเออโอ้อันนี้เฉยๆมากอันนี้ไม่ค่อยสวย อันนี้ Burning Attack อีกแล้ว โอ้โห นี่มันกี่ท่าวะเนี่ย มี Burning Attack Final Flash แล้วก็คาเมคาเมห้าแม่งเอามาหมดเลย โอ้โห คนในคูที่เขาเกิดการเรียนรู้ โอเค ส่วนตัวข้างล่าง อันนี้ก็ตัวเก่าๆแล้ว อันนี้ผมจะไม่อ่านความสามารถแล้วกัน แต่ว่าเราจะมาเปิดครั้งหนึ่งเนาะ โอเคมาเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นเราไปขัดดวงกันก่อน แหม่ตัวละครที่ได้มานี่คือผมว่าได้รับการ awaken นี่คือมันเก่งขึ้นเยอะเลยครับ ผมก็อยากได้ตัวละครที่ผมไม่มีนะ แต่ที่เราเล็งจริง ๆ ก็ทรังกับปังเซโนะสองตัวนั้นครับ จะได้ไหมไม่รู้นะฮะ ผมก็หวังอยู่หวังเลย เพราะผมเห็นการผมได้ใช้งานมาแล้ว ผมรู้สึกค่อนข้างจะปลื้มปิติมากๆ โอเค ไป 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 แต่หลังจากได้โกจิต้ามาผมก็ไม่รู้ว่าผมยังจะมีดวงกับตู้นี้อยู่หรือเปล่า ผมจะเปิดทั้งหมด ห้ารอบนะครับ เปิดตู้บน สี่ รอบ แล้วก็เปิดตู้ล่าง หนึ่ง รอบนะฮะ มานี่อ่ะทรังมา ทรังก็อตโดไปเลยซูเปอร์ไซยะก็อตทรัง เอาละเว้ย เปิด สี่ รอบครับ มา ชึบ รอบนี้เราได้การันตีแน่ๆหนึ่งตัวไง โอ้ ได้ตัวหน้าตู้แต่ไม่แน่ใจ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ข้างทางหรือเปล่าอาจจะได้แค่ตอนเปิดการันตีเราหวังข้างทางมากๆอู้ไซยะสาม อู้ รอบนี้ขอ เอส เอส อาร์ อย่างน้อยสองตัว เปิดมาไหมไม่โกเทน จี ที ครับ อือ คิว อี อันนี้ปล่อยไปแต่ เอส เอส อาร์ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นตัวละครจาก พวก dragonball hero หมดเลย อืม โบเลยโอ้โหไม่มาสักตัวโอ้โห หรือว่า หรือว่าจะมา โอ้ยตัวสุดท้ายเลยเหรอ อืมเวจิต้าอีกตัวหนึ่งโอ้โห รอบนี้เกลือมากครับผม ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้โอ้เวจิต้าซ้ำมาอีกตัวครับผมมีปลดสองแล้วมั้งเนี่ย ปลดสองเส้นทางแล้วตัวเนี้ยผมมีสองตัวแล้วตัวเนี้ย ไปครับเราเปิดต่อเลยไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้น มาดูสิผมจะได้ทรังไหมรอบนี้ ผมจะไม่พนันอะไรละ <laughs> โอเคคุยลิสิบแปด โอกาสมาไหมวะคริเดลวาลิดาฮะแต่คุยลิสิบแปดแต่มาแบบไม่มีอะไรเลยผมว่าแม่ง หลังตู้อีกแน่ๆเลยว่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นว่ะผมว่าแม่งมาหลังตู้อีกแน่ๆเลย ดีๆหน่อย อย่าบอกนะเราเปิดสี่มันติสี่สี่มันติได้สี่ตัวอะไรเงี้ยไม่เอานะโอ้โห โคตรทำร้ายอย่างนั้นอะ เออ เออเออโอ้โห โอ้ได้อีกตัวหนึ่งโอ้ โอเค โอเค ตัวนี้ก็โอเคนะผมว่าความสามารถมันเก่งดี เอ้ยโอเคว่ะได้ตัวใหม่มาสองตัวครับได้เออบรูนฮิลโรเบลุกับไอตัวนี้มา แต่โรเบลุมองอีกมุมนึงก็เหมือนไอ้นี่กันกันนะเนี่ยตอนแรกที่ผมบอกว่าเหมือน ไอตัวบรูนฮิลในเรคคอร์ดเป็นล็อกใช่ไหมอันนี้ผมมองเหมือนลิลูลูในโดเรมอนแล้ว <laughs> อันนี้นะโรเบลุลิลูลูแม่ชื่อนี่พ้องเหลือเกินโอเค เราข้ามไปก่อนกับกาชานี้ดีกว่าครับผมนะ เราข้ามไปกับกาชานี้ดีกว่าตัวนี้ผมเล็งเหรอผมยังไม่รู้ความสามารถของแต่ละตัวเลยเนาะผมไม่ได้อ่านอันนี้จริงๆเอาตัวไหนมาก็ได้ ไม่ไอ้นี่ละกันผมเห็นเขาบอกไปคูฮังดีแต่ที่ผมอยากได้ก็คงอยากได้ตัวนี้แหละมา โกเทนโกโกเทนครูซซูเปอร์ไซย่ามามาไป อี ซี เอ แล้วมันต้องเก่งขึ้นครับ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น พุ่งมาเลยเฮ้ยจบปึ๊บปึ๊บไอ้สามหนอนี่อีกแล้วไม่เคยมีอะไรดีๆมาให้กูเลย อิสคัมบัชคาดาฮ่าขอแบบเมื่อกี้ได้ไหมเมื่อกี้ที่ตัวแบบ โอ้โหไซยะหนึ่งทำร้ายกันมากๆทำร้ายกันขนาดนี้อือไม่ โอ้โหเอาดีๆหน่อยดิทำร้ายกันขนาดนี้ แม่ ไม่ไม่เกลือไปเลยเหรอฮะอย่าบอกนะมึงเกลือจริงไม่เอานะ โอ้โหไม่มาสักตัวแม่มาหน่อยเถอะโอ้โห เชิดอย่าบอกโอเค อู้ไปคูฮังมาแล้วผมนะยังเหลืออีก ปุ๊บอู้ อุ้ยตัวที่ผมหวังอู้สามตัวติดสามตัวติดเหรอ โอ้ยได้มาเพิ่มตัวใหม่ทั้งนั้นครับ เฮ้ยคุ้มว่ะ คุ้มว่ะผมมี อี ซี เอ ทำถึงสามตัวเลยครับก็คือตัวนี้ไปคูฮังแล้วหนึ่ง ไปคูฮังซูเปอร์ไปคูฮังครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเล็ง เป็นโกเนคุไซยะสามตอนโตครับผมนะแล้วก็สุดท้ายครับโกฮังไซยะสาม นะครับเดี๋ยว อันนี้ก็ได้รับการ อี ซี เอ แล้วบอกเก่งขึ้นมากๆคือผมบอกเลยว่ารอบนี้กูพร้อมรับมือกับ Extreme Super Battle Road ของ ไอตัวนั้นมากครับ ไออะไรวะ ไอของไอตัวไซยะสามมากพร้อมบวกจัดๆมาทรั้งไม่ออกเลยเฮ้ยเมื่อกี้ดวงดีแล้วไปขัดดวงก่อนเมื่อกี้ดวงดีแล้วได้ตัวละครที่ต้องการครับผมโอเคกับเมื่อกี้มากๆเมื่อกี้คือมันติที่ดีที่สุดของผมแล้วมั้งเนี่ยมันติที่ผมได้ตัวละครที่ต้องการเนาะเห็นคนบอกไปคูฮังเก่งก็ได้ตัวที่ผมเล็งอยู่ก็ได้ ส่วนไอตัวที่เป็นของแถมก็คงเป็นโกฮังไซยะสามที่เป็นตัวแถม อุ้ยรอบนี้คือโอเคเลยอะ รอบนี้ดีมากอือหือมึงมาใส่มึงมานานอะไรตรงนี้วะเนี่ย แอล อาร์ มาแล้ว โหถือว่าถ้าเมื่อกี้เปิดนี่คงจะดวงดีแน่นอนขอ แอล อาร์ เกสไซยแมนเออตัวนี้ก็มาก็ได้เดี๋ยวมันได้รับการ อี ซี เอ แล้วครับ โอเค สิบเจ็ด สิบแปดมาเหรอโหสิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด ออกไป มานี่กลับขึ้นไปครับมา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 โอเคทรัง เราหวังนายเราขอไม่เอาตัวอื่นผมอยากทำทีมนี้มากเพราะว่าทีมนี้ดูแต่ละตัวแล้วโคตรเก่งเลยเราจะเอาความสามารถมันมาแล้วไป ขอทรังอย่างน้อยขอสองอย่างน้อยมากกว่าหนึ่ง เอส เอส อาร์ โอ้ยขอดีๆ บิวโอ้โหบินมามั่วมากรอบนี้ โอ้โหเละเละเละรอบนี้เละรอบนี้เกลือเมื่อกี้มันออก แอล อาร์ ไปแล้วโอ้โหไซยะหนึ่ง โอ้โห ทำได้ขนาดนี้นะ โอ้โหทำได้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหรอบนี้แม่งเกลือกว่ารอบที่แล้วอีก เออกีนิวเออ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 เบจิต้าสามตัวแล้วมึง โอ้โหเบจิต้ามึงมาทำไมเยอะแยะวะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยไหมฮะ นี่กูมีกี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหมีกี่ตัวแล้วเนี่ยผมมีตัวนี้กี่ตัวแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 อ่ะดูก่อนอ่ะดูนะ อ่ะไปสีม่วง สองตัวแล้วนะรวมกันอีกตัวเก่านี่ สามเส้นทางแล้ว กูปลดสามแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาเพิ่มแล้วกูปลดสามแล้วขอบคุณมาก กูปลดสามแล้ว thank you จะเอามาทำไมเยอะแยะ <laughs> โอ้เบจิต้า โอ้เกลียดว่ะ จริงๆผมเปิดสองอันนี้อาจจะมีโอกาสได้ตัวดีๆมากกว่าอีกนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอีกรอบหนึ่งครับทรังนี่นี่กูกราบมึงแล้วนะนี่กูกราบมึงแล้วนะเนี่ย ไม่ออกสักทีเลยเฮ้ยทรังตัวเดียวพอผมจะได้จัดทีม dragonball hero ได้อย่างสบายใจเร็วทรังทรัง โอ้โอเคทรังมาโกเทนมาอย่าบอกนะแม่งเอานี่มาเฮ้ยลุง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  เฮ้ย ไซยากอตได้ปะขอไซยากอต แม่งไซยาสองถ้าได้ไซยากอตนี่ผมยิ้มเลย เอส เอส อาร์ สามตัว โอเคสิบเจ็ดครับอืมเบจิต้าครับ โอ้โหหอยไอหอยไอ้น้อยสิบเจ็ดครับ อืมนะปะโอ้ยไม่ใช่ เอ้ยทำไมมันมาแต่ลูกน้องโบแจ็ควะเฮ้ยมึงเกินไปแล้ว โอ้ทรัง โอ้มึงเหรอ ผมว่าดีนะแต่ผมไม่ได้ทรังว่ะ โอ้ยอยากได้ทรังมากกว่านะแต่ผมยังมีอีเวนต์เปิดได้อยู่เดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังแล้วกันแต่ผมไม่ทำพวก อี ซี เอ หรอกนะผมไม่เปิด อี ซี เอ ยังไงก็ต้องเอาทรังว่ะทรังผมว่าดีอ่ะมันนำร้อยเจ็ดสิบเลยอ่ะ งั้นผมก็ต้องไปทำทีมเบจิโต้เอางั้นผมก็ต้องไปทำทีมเบจิโต้ เบจิโต้ไซยะสี่นำเอานะฮะเออ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจัดทีมตัวดีหรือตัวร้ายไงคือผมยังยังดีที่ผมยังมีไอ้ตัวนี้อยู่นะฮะ ผมยังมีอยู่คือแต่ละตัวที่ได้มาจากการจัดทีมใช่ไหมเรามาจัดทีมจากจากที่ได้มามันมีอะไรบ้าง มีตัวนี้ยังพอใช้ได้อยู่มันบวกเท่าไหร่ โอ้ยน้อยมากเลย <laughs> มึงบวกร้อยสามสิบเองเหรองั้นผมไปใช้ตัวนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยเบจิโต้เนี่ยใช้เบจิโต้ดำแต่เบจิโต้มันจะไม่ค่อยเก่งมากขนาดนั้นเพราะว่า มันซับได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ <laughs> มันดีแค่ผู้นำอย่างเดียวครับคือผู้นำมันโอเคนะมันเก่งเลยมัน category คีบวกสามเนี่ย เอช พี Attack Defense บวกร้อยเจ็ดสิบเลยอะคือคือเก่งมากถ้าจัดทีมผมคงต้องจัดทีมกับไอ้นี่ละมั้งอืมเบจิโต้ แล้วเดี๋ยวก็ไปจัดคู่กับตัวอื่นต่อใส่โกคูไปใส่ทรังโกเทนไป นะครับโอเคนั่นก็เป็นการมาเปิดกาชา dragonball hero นะผมนะก็เป็นไงบ้างครับผมนะรอบนี้ผมถือว่าผมโอเคดวงก็ดีแต่แค่เสียดายไม่ได้ทรังถ้าได้ทรังนี่คือแบบอุ้ย ดีกว่านี้เยอะ <laughs> ได้ทรังนี่ดีกว่านี้เยอะ หาอยู่เหมือนกันไหนดูซิว่าร้านป้าบะบะมีอะไรใหม่บ้างนะฮะ ไหนดู treasure ซิมันให้แลกอะไรก็น่าจะเป็นแลกพวก อี ซี เอ ป่ะส่วนใหญ่เนี่ยเออก็แลกพวกตัวละคร อี ซี เอ ทั้งนั้นเลย มีตัวเก่าๆอย่างเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ยผมก็ยังไม่ได้เลยนะแต่เอาไว้เคนแล้วนะตัวนี้ แต่ผมยังไม่ได้เลย <laughs> ยังมีหลายตัวครับ dragonball hero ผมยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไอตัวเนี้ยเห็นเขาหยิบมาใช้ support กันดีดีแต่ผมยังไม่มีนะครับไอตัวนี้ตัวที่เหลือก็เป็นอ๋อตัวละครเก่าๆอย่าง อะไรบ้าง เกสยาแมนสามซิลาสอ่าคัมเบอร์ คูลเลอร์ทองนี่ผมก็เล็งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้ามีเนี่ยถ้ามีก็อยากได้เหมือนกันนะคูลเลอร์ทอง แต่มาจากแต่ละอีเวนต์เนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะ เล่นอะไรได้ดีขนาดนั้นไหม <laughs> แต่ผมก็ยังอยากให้คูลเลอร์ทองนะ ผมคงไม่เติมร้อย Dragon Stone เพื่อเอามันหรอก ส่วนที่เหลือมีอะไรบ้าง Beginner Ticket อันนี้ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เหลือนี่เนาะยังไม่ได้แลกโอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ Dragonball Hero นะกาชา Dragonball Hero เป็นยังไงบ้างครับผมก็ขอจบการมาเปิดกาชาในวันนี้เนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมไปเข้า Discord และอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ